อันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร เราต้องมาแกะดู นะจ๊ะ สวยมากดูดิ ริบบิ้น สีทอง ปั๊มสีทองนูน นี่เป็นของเรา นี่เขาจะ เอากระดาษมา ก็เป็นอันนี้ อันนี้คือเราไปสลักชื่อมาด้วย มันเป็น blush on นะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน มันก็จะสลักชื่ออย่างนี้เลย เป็นตัวเขียน ซึ่งมีอันเดียวในโลกเห็นปะ เป็นเกตแล้วก็ P จุด ยา สวยมาก อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นเบอร์ 2 N เฮ้ย นี่สลักตรงนี้ เลิศ เก๋มาก คือมันสลักไปเลยอะ คือมัน สวย มีอันเดียวในโลกเหมือนกัน <laughs> ชอบอะ หมดแหละ ของเรามีแค่นี้แหละ แล้วก็มีอะไร อ๋อ ของแถม เราจะได้ให้ดูของแถมมันจึ้งมาก ของแถม นี่ มันเป็น เดี๋ยวเปิดก่อน มันเป็นกระเป๋าแหละเธอ มันเป็นกระเป๋าอย่างนี้ สวยมาก เป็นแบบเหมือนขนกำมะหยี่ ตรงนี้ก็มีความวิงวิง แล้วก็ซิป เขียนว่า Dior นะคะ มันดูแพง เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง โอ้ย ข้างในก็สวย ทุกคนวันนี้เราอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าเราเจ็บปากมาก นี่มีแค่นี้แหละ หมดแล้ว ของฉันหมดแล้ว แล้วที่เหลือก็จะเป็นของคุณเพื่อนนะคะ ที่เราไปปล้นเขามา ก็เหมือนกัน